สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับช่องเอมมิกา ลำเพลิน Official นะคะ เรามาฮอดจอดถึงแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะทำการแสดงที่วัดหนองไผ่ วัดหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
จะเป็นหลายซองเนาะ
มันหลายทางเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อย่าไปทำไข่ดาว
ทำอะไร
ไลฟ์สดต๊อกต๊อก
อ๋อ
องค์ยิงงานได้
ของงบประมาณในการมี
ยังเลย
ทางเดียวก็ได้
บอกประกวดหุ่นก็บอก
อยากกินอัน
เออว่าแล้วมันไงก็
คนปลาไปจาก
พ่อครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
แม่ผู้ใดเป็นไอเป็นเจ็บข้อเป็นหยังกับพวกนั้นสเปนแล้วมาแปะพวกหลาย ลองนั่งยังไงลงมาดิแสบเดี๋ยวเรายาฉีดอะไร ผู้ใดเป็นไข่เป็นหยังกับพวกแล้วสปอร์สเปน
เนี่ยอะไรน้ำเขาอ่ะ
สวัสดีครับ
รับก่อนทางหนึ่งจ้า
นี่
เดาเนาะ
วันนี้มาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งให้ดูนะครับ
มือนั่นกันกันแหกับว่าท่าน
บอแต่ว่ามีร่างถวาย
เอาดาวลูกออกก่อน
ถวายหยัง ถวาย เสาศาลา
เราไม่ต้องถวายดอก
ถวายประกอบถวาย
เอาเมื่อกี้แม่สันเฮ็ดยาวมาอยู่มื้อนี้
เออสิโอ้ยโอ้ย
ผู้หญิงผู้ใหญ่บ้านโทรมานะ
ว่า
เราไปรับมะขามเขาเมื่อเช้าน่ะ
เออ
มีหลักฐานพร้อม
เพราะว่า
เราบอกแกว่าอย่าเอาลงแกว่า
ไม่เป็นไรหรอกปีหน้าไปเคลียร์กัน
บอกว่าอย่าเอาลงอย่าเอาลงเก็บไปกิน
นั่นลำ
มีหลักฐานพร้อม
แม่ดีๆแสบๆก็มา ขัดอะไรคือชื่อว่ารักมันรักหมดอ่ะรักอร่อย
เขาไปในเหนือนี่ เออ แกตัดไป
เนี่ยไม่เก็บจะสนุก
เรียกใช่จากของนั่นน่ะ เรียกละเรียกใช่จากของ นั่นเรียกว่าเรียกใช่จากของเนี่ย เป็นไหนเป็นไหน เอาผู้ใดไล่สด มันไล่อันนั้นว่าเป็นอย่างในติ๊กต็อกวะ ติ๊กต็อกว่าเป็นอย่าง มันเห็นหน่อยๆคนหนึ่งหรอก
หางหัวหางออกไปไหน
มันบอกอย่างเงี้ยมีลูก
มันเหลียวไปเห็น
แสดงว่าไม่ถึงเป็นตอดมัน
บ่เคยถูกแล้วเคยถูกแต่บอกบอก
เกี่ยวด้วย แม่หน่อยอันนี้บ่เกี่ยวด้วยแม่ แม่หน่อยบ่
มีอยู่แต่ตอนนี้ก็
โอ้ยหัวใจผมบอก
สวัสดีพ่อทอมค่ะ
เจบีว่าตกอะไร
นะ
ผมหนาดีดี
ยิ้มเนี้ย
เห็นหยอกอยู่
มักโมเมนต์ลุงอิงกับลูกหลานมากเลย แบบว่า
เมื่อเช้านี้รถย่า
ไปหอมตัง
รถย่าโดน รถย่าโดนรถบัสตำ
เนี่ยถ้าถ่ายคลิป
เป็นมวยเลยค่ะ
คลิปก็จะถ่ายว่าก็ว่า
ป้านแม่ลุงจะไปเต้นบัสโลทางไหนจ้า
เฮ้ยอ่ะ
เป็น
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
สาว
จะเป็นอย่างเขาบอกให้
โอ้ยใช่
ตัวนี้
ผู้ใดก็หากินไงเถอะ
ใจน้องบอกเคย
สบายของบัว
แล้วมันก็แต่งหน้าได้
เออแล้วมันก็แต่งหน้ามันก็ว่าต้องเห็นหนามัน
มาพูดท่านอย่างนี้เสียงตึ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 ง
เพิ่นกำลังตั้ง
โอ้โหไปเองมันคือข่าวแท้
หนาหนาวหนาหนาวมือไปแล้ว เก็บเห็ดหนาเม็ด หนาหนาวมือไปเก็บสะ
ยังให้คนไหนคนถาม
เป็นคนร้ายก่อนจะไปเก็บเห็ด
เขาจะกำลังมาปู
แม่ผมจะมาก่อกันที่นี่
มันเป็นหมอยหมา
นอนต่อ
แม่
มันเป็น
คือว่าแล้วสั่นโอ้ซื้อซะแม่พี่แก้มหมอยหมายังดูดี
แล้วถามเขาไปเบิ่งหมองไง
พี่น้องบอกว่าสุภาพ
หน่อย
มันเป็นคำหนูอันนี้สูงสร้างของเฮานั่นเป็นคำของเฮา
เป็นคนทั้งตัวแล้วมัน
ขนมันสีบางๆหน่อยๆแต่ว่าสีเดียว มันมีแค่ปลาย บอกมันเป็นชีววิทยาไงกำลังศึกษาไงทาง
มัน
เอาอย่าง
มีเหรอคะ มันไม่ใช่ขนปกติเหรอ
มันจะมีแค่ปลายมันของหมามีแค่ปลาย
อะไรอ่ะ
หมายถึงตัวผู้
ทั้งตัวผู้ตัวเมีย จะมีแค่ปลายปลาย
พี่ปันปัน
รู้เห็นความไหมมา จริงว่าเลี้ยงหมาทำคลอดให้มันด้วยก็เลยรู้มันมีจะมีแต่ปลายเท่านั้น
พอจะนึกออกอยู่
จริง หลายๆคนอาจจะว่าคือขอแต่ว่ามันมี นี่โอ้คู่กับบางคนกับศึกษา
คุณว่าหมอยหมา
โอ้คู่กับว่าเป็นคู่หมาเนาะ
มันจะไปยุ่งของปลายมันหน่อยๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมดหรอก
เดี๋ยวหนู
ถ้าว่ามันมีผลแต่มีแต่บ่ยาก
นี่ยังเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องอย่างกันก่อนโอ้
น้ำหมา
พี่แก้มแล้วก็คนฟ้ากันหัวเด้อ
เวลาบอกจะหน่อย
น้องตะบ้าแตกเรา
หมอย
อุ้งอิงอุ้งอิงพี่ยังเห็นฝากถึงอนิสาเนี่ยน้องว่างานจะเถื่อ พี่แหนม
พี่แหนมเนือง
เนี่ยฝากเนี่ยฝากช่องพี่ไปบอกใหญ่แน่เร็ว
แล้วเคยวันที่ยังใช้ได้เคยได้
เออเออฝากหอเล่าแน่เร็วเพื่อเราอยากมาหาอีหล่ะ
มากันมาเด้อ มาแต่ย่ามเมาล่ะ
นะ เฮ้ยเฮ้ยว่าได้เนี่ยอีหล่ะยังบอก โอ้เด็กหน่อยบอกความจริงมันเป็นการหลอกลวงเลย
บอแล้วจะมาแต่ตอนลงมาย่ำไหนกะ
หมายถึงความหมายของน้องไอ้อุ๋งอิงก็คือ
มาย่ำใดกับโอคักมาย่ำใดกับโอคัก
อกหักอะคนเมา
โอ้ยแต่บอกว่ามันก็อกหักอยู่
ยังเลยค่ะ
โอ้
คันเมานี่คือจอดำเลย อลิสา
ไฟดับเลย
กูจะบอกว่าเออก่อนมันสิอกหักหันเบิ่งหนังหนาเจ้าของก่อน
อะไรอ่ะตัดตอนตัวเองก่อน
โอ้ย
ตัดตอนตัวเองไปเลย
ก็เดี๋ยวหักเบิ่งหนังหนาก่อน
บอแม่นอัน
แรงนะ
สมพอละหาบาท
ได้ยินบอแลมโบ
เอาไหมนะเอาไหม
ก่อนมึงสิอกหักมึงเบิ่งหนังหนาเจ้าของก่อนอลิสาอีภาค สมโมเมนต์ฮอละ10หันเข่าหันเข่า
มันตึงมันปรี
ดากมันแหม่
เออ
บอกกันใช่หรอครับ ตะกี้เราเป็นอหย่าง
มันว่าจะเป็นประกัน ว่าจะเป็นแม่กัน
หลอกขับจะได้มันเศร้าแล้ว เสือเป่าให้แล้ว
โมแม่นหนาหนาวแม่ของมันเธอถูกหลอกค่ะ
ก็ลอกคราบทีละครั้ง
เจ้าเสื้อเรื่องพญานาค
นี่ตามแผน
ลอกคราบทีละครั้ง
เสื้อเรื่องพญานาคบ่จ๊ะ
เชื่อแล้วเนาะ
สุภาพกับบ่พูดบ่จา
ที่เสียอยู่
นี่บอแล้วยืนหยิบอย่างเดียว
นี่เด้สามขานี่
เป็นเกล็ดเป็นเบื้องแนบเป็น
เนาะ
ขาแตก เป็นบ่
อันนั้นมันเป็นพญานาคนั่น
เขาเจ้าไปเฮ็ดส่งกับเสียแล้วขาดเห็นบ่นั่น
ผู้ใดเหตุ
หมาเหรอโอ้แล้วส้นยังนี่ล่ะ
รถบัสค่ะ
ให้เฮานี่ล่ะรถบัส
เอาเหรอ
คุณแม่ลำไย
รถบัสชน
เอาส้นกันเองแล้วบัดนี้
เห็นบ่
เล่นคนอื่นไม่ได้เล่น
นี่นี่
เอา
นี่
โอ้ยบักว่า
เออ
โอ้ยตกใจเบิด
นึกว่า
เอาเรื่องนี้แล้วมันเกิดอาถรรพ์ ผู้หญิงนี่แหละเกิดอาถรรพ์หรอก
เอออาจารย์หยัง
ปีไฟดับปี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 หลามา
ถ้าอยากกินตำบักหุ่ง
อันนี้ก็ห่วมละห่วมคือเบามาอีกแต่
เออ
กล่องสองตัวมาอีกเอาใส่หัวมาอีก
ยังมีอีกจักสี่มื้ออยู่
โอ้ พี่ก็อยากมี
ของเจ้าของก็มีเขาซื้อให้แหละ เป็นอย่างมันหลวม
ว่าสวมแหวนอยู่นะ
ค่ะพี่น้อง ก็
บอเขาอยากได้
อย่าลืมด้วยค่ะ
แค่ทำแต่ว่าเอื้อย
วันนี้นะคะแสดงที่วัดหนองไผ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัด
ซื้อให้เอื้อย เฉลยได้
นครราชสีมาโคราชของเรานั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
แต่งหน้า